แม่คะพ่อขาหนูอยากจะได้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ นี่จ้าลูกใจเย็นๆก่อนเด้อ พ่อกับแม่น่ะมักจะตามใจฉันเสมอ จะเลือกกระโปรงตัวไหนดีนะ ยาว หรือว่าสั้น และก็ต้องแน่นอนว่าจะต้องเป็นตัวนี้ใช่ปะ แต่แม่ไม่ยอมให้แต่งตัวแบบนี้ออกจากบ้านแน่เลย ฮะนึกออกแล้วทุกๆอย่างจะต้องสัมพันธ์กันฉันจะทำให้กระโปรงตัวเนี้ยสั้นลง ลูกรักไม่ได้หรอกมันสั้นเกินไปใส่อีกตัวดีกว่าลูกได้ค่ะแม่ขาแม่พูดถูกเสมอค่ะว้ายได้ผลจริงๆด้วยอ่ะ พ่อขาหนูอยากจะได้ตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ อู้มันแพงเกินไปลูกนะคะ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  ก็ได้ลูกจะมีตุ๊กตาแน่นอน ทำผมเสร็จแล้วทีนี้ก็ทำเล็บส่งมือมาสิตุ๊กตาจ๋า เพื่อลูกแล้วพอทำได้ทุกๆอย่างจ้ะลูกรัก แม่ขามาเรามาเล่นซ่อนหากันดีกว่าได้จ้ะลูก พร้อมหรือยังจ๊ะแม่จะไป ดูทีวีแล้วนะ แม่ไม่มาตามหาหนูเลย ได้เลยลูกแม่กำลังจะเริ่มแล้วนะ สัญญาณไฟไหม้อยากเล่นไหมล่ะ อะไรกันเนี่ยไฟไหม้อย่างนั้นเหรอจูนอยู่ที่ไหนตามหาเร็วๆลูกรักลูกไปหลบอยู่ที่ไหนลูก เจอแล้วลูกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะลูกจะมากดสัญญาณไฟไหม้เล่นแบบนี้ไม่ได้จูนหายไปไหนแล้วเนี่ยนี่ลูกยังไม่เลิกเล่นซ่อนหาอีกเหรอฮะ พ่อคะเรามาเล่นกันเถอะเนอะไม่ตอนนี้ยังไม่ได้ลูกเอ้ยพ่อยุ่งอยู่ไม่เห็นหรือเถอะนะคะพ่อขา หนูจะโยนแล้วนะอีกทีนึงพ่อคะตีให้ได้สิคะโอเคโอเคลูกจูนแล้วก็อีกทีนึงว้าวมาเรามาเล่นกันเลยเอาโอ้ยทัดดาวซะแล้วอ่ะ พ่อคะแม่คะหนูสอบได้เกรด A บวกค่ะ ว้าวว้าวเก่งมากเลยจ้ะลูกรักลูกนี่ฉลาดจริงๆนี่จ้าของขวัญ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดเหรอว้าวขอบคุณนะคะ ผลสอบอีกวิชาหนึ่ง ฉันจะต้องได้เกรด A บวกถึงจะได้ iPhone อีกเครื่อง ฮ่าฮ่าไม่นะไม่เห็นจะยุติธรรมเลย
Hmm.
ฉันขอยืมกระจกหน่อยได้ไหม
Hmm.
จะต้องใช้ภาพลวงตากันสักหน่อยแล้ว พ่อคะแม่คะหนูสอบผ่านอีกวิชาแล้วค่ะแต่ว่าหนูด้านลืมข้อสอบเอาไว้ที่โรงเรียนนะสิคะแต่ว่าหนูถ่ายรูปเอาไว้แล้วนะคะนี่ค่ะดูสิคะได้เกรด A บวกด้วยแหละ <laughs> ไหนขอแม่ดูหน่อยสินี่มันไม่ใช่นี่นี่มันก็แค่กระจกแม่จับได้แล้วอ่ะ สำหรับเกรดนี้ลูกจะได้ iPhone เครื่องนึง
หืม
แม่คะหนูอยากจะมีทรงผมเหมือนเบลค่ะแม่ทำให้หนูหน่อยได้ไหมคะนะคะไม่ได้นะเจ้าลูกจูนเราสายกันมากแล้วเนี่ยทาดาเรียบร้อยแล้วค่ะหนูทำทรงผมที่เรียบง่ายที่สุดปะเราไปกันเถอะค่ะโอเคลูกรักลูกชนะอีกตามเคยนี่จ้ะทรงผมเจ้าหญิงของหนูขอบคุณนะคะแม่ ทุกๆคนพร้อมกันหรือยัง ใส่หมวกหน่อยจ้ะลูกรัก อย่านะคะพ่อนี่คือปีศาจชัดๆเลยเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย เย้เกมตัดสินลุยเลยพักพวกลุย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  พ่อขาพ่อสัญญากับหนูว่าเราจะไปดูหนังกันนี่คะ เอาไว้คราวหลังก่อนลูกพ่อกำลังดูการแข่งขันอยู่แต่พ่อขาแล้วหนังล่ะคะพ่อ ได้เลยยังไงซะหนูก็ต้องชนะให้ได้ อุ้ยพ่อขาไฟดับค่ะเงา โอ้ยทีวีพ่อช่วยด้วยอุ๊ยแต่ว่าพ่อมีแล็ปท็อปนี่นะสตรีมออนไลน์จ๋าอย่าทำให้พ่อผิดหวังนะลูก bye bye จ้าเราเตอร์จ๋า อุ๊ยอะไรกันล่ะเนี่ย Wi-Fi หายไปไหนเกิดอีหยังขึ้นแล้วเนี่ย อู้แต่ว่าฉันยังมีโทรศัพท์นี่นะ เอาแบตหมดช่างงันพ่อขาพ่อขาเราไปชาร์จโทรศัพท์ที่โรงหนังกันดีกว่าเนอะ <laughs> สนุกสนานจังเลย เย่เข้าไปแล้ว เบาๆหน่อยค่ะพ่อขา ดูเครื่องประดับชิ้นนี้สิคะแม่เหมือนราชินีเลยอะ หนูก็อยากจะได้เครื่องประดับบ้างอะพ่อเป็นคนให้แม่ทั้งหมดนี้เลยจ้ะก็ไปขอพ่อดูสิพ่อน่าจะให้เป็นของขวัญเลยจ้ะ พ่อขาหนูอยากจะได้สร้อยคอค่ะนะคะนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจูนพ่อกำลังดูวิดีโอวิธีทำเครื่องประดับจากช่องทุมๆอยู่พอดีเลย อะไรกันเนี่ยเห็นทีจะต้องบอกลาเครื่องประดับในฝันซะแล้วสิ อีกแค่ประมาณ5 นาทีก็เสร็จแล้วลูก ลูกรอพ่อแป๊บนึงได้ไหมนี่แล้วก็ดูนี่สิ ผงสีเงิน เทป ความรักเล็กน้อยส่งของตกแต่งต้นคริสต์มาสให้กับพ่อหน่อยลูกเกือบจะเสร็จแล้วรอแป๊บนึง
หืม
เครื่องประดับที่สวยที่สุดสำหรับลูกสาวของฉันอ๋อขอบคุณนะคะพ่อสวยจังเลยค่ะ ฉันรัก BTS อย่าคิดถึงฉันมากเกินไปนะหนุ่มๆฉันจะหาทางไปคอนเสิร์ตพวกเธอให้ได้คอยดูสิ เงินไม่พอแฮะฉันจะต้องไปขอพ่อแล้วล่ะฉันรู้ว่าจะโน้มน้าวใจพ่อได้ยังไง พ่อคะดูนี่สิคะเรากำลังเรียนเรื่อง BTS กันที่โรงเรียนค่ะแล้วทุกๆคนจะต้องไปคอนเสิร์ตด้วยนะคะ โรงเรียนนี่ช่างทันสมัยเอาเสียจริงนะลูกได้เลยลูกถ้าลูกต้องการไปเป็นเพราะงานของโรงเรียนแล้วล่ะก็อุ๊ยขอบคุณมากๆเลยนะคะพ่อฉันกำลังจะไปหาพวกเธอแล้วนะจ๊ะเดิมๆเอ้ย พ่อคะแม่คะหูฟังของหนูมันพันกันยุ่งเหยิงอีกแล้วอะหนูว่าถึงเวลาซื้อหูฟังไร้สายแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวพ่อจะแก้ไขให้เองลูก มาส่งมานี่เร็ว นี่แน่นี่แน่ได้แล้วหูฟังไร้สายแม่ยินดีทำเพื่อลูกเสมอนะจ๊ะลูกรัก ว้าวว้าวเยี่ยมไปเลยค่ะ
หืม
ไอ้แล็ปท็อปงี่เง่าให้ตายสิฉันอยากจะได้เครื่องใหม่จังเลยอุ้ยฉันทำพังซะแล้วอะว้าวพ่อมาพอดีเลยว่าไงคะพ่อฉันจะต้องจัดการฉากซะหน่อย ว้าว แล็ปท็อปของหนูพ่อทำพังแล้วอะนี่มันของรักของห่วงของหนูเลยนะคะพ่อโอ้โออย่าร้องไปเลยจ้าลูกรักเอ๋ยเดี๋ยวพ่อจะซื้อเครื่องใหม่ให้ทันทีเลยลูก งั้นหนูขอหมดนี่เลยละกันค่ะพ่อ ลูกรักนี่หนูร้องไห้ทำไมเหรอจ๊ะเกิดอะไรขึ้นไหนบอกแม่มาสิเป็นเพราะผู้ชายคนนั้นอีกแล้วใช่ไหมฮะบอกแม่มาเดี๋ยวนี้เลยนะเปล่าค่ะแม่เป็นเพราะชุดนี้ต่างหากล่ะลูกเศร้าเพราะชุดเดทงั้นเหรอเดี๋ยวแม่จะจัดการให้เองลูก
หืม
นี่จ้ะลูกรักโอ้โอไม่ต้องร้องแล้วนะจ๊ะ ชุดนั้นนี่นะฮะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ สวัสดีครับจูนเราเลิกทะเลาะกันเถอะนะใส่ชุดนี้แล้วเธอดูสวยงามจังเลย ฉันต้องการเงิน
Hmm.
อ๋อนึกออกละ ฉันจะหาเงินด้วยการทำความสะอาด โอ๊ยทำงานหนักขนาดนี้ขอนั่งพักสักหน่อยเหอะ โอ้ยลูกเราเวลานอนหลับนี่ช่างน่ารักจังเลยอ๋อพนักงานทำความสะอาดอยู่นี่นี่เองขอบคุณที่ช่วยเหลือกันนะ ก็ไม่เลวนี่ ได้ไงเนี่ยและมันค่าแรงของฉันนะ ฉันรักงานของฉันจัง ใช้แรงงานเด็กฟรีชัดๆ โอ้ยฉันอยากจะได้รองเท้าคู่นี้จังเลยทำยังไงแม่ถึงจะยอมซื้อให้นะเอ๊ะ ฉันจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมซะหน่อยแล้วล่ะ นี่มีเลือดออกนิดนึงถึงจะสมจริง เอ้าเจ็บจังเลยค่ะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอลูก หนูโดนรองเท้ากัดค่ะแม่ งั้นจะต้องซื้อคู่ใหม่แล้วล่ะลูกเอ้ย เอาคู่นี้ค่ะแม่ ได้เลยจ้ะลูกรัก ป่ะเราไปจ่ายเงินกันเถอะ คุณชอบเคล็ดลับตลกๆของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่า คุณจะทำให้พ่อแม่ตามใจคุณได้ทุกๆอย่างได้ยังไงเหรอ กดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสุดเท่5ตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ